วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเกมคู่ระหว่างทีมชาติเดนมาร์กพบทีมชาติคาซัคสถาน คืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกโดยเป็นการแข่งขันกันในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอช เกมคู่ที่น่าสนใจนั้นเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเดนมาร์กที่จะได้เล่นในสนามปาเคนบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติคาซัคสถาน สำหรับการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นทีมชาติคาซัคสถานเป็นฝ่ายที่เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเดนมาร์กได้ด้วยสกอร์ สามสอง สำหรับรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมชาติเดนมาร์กเจ้าบ้านกันก่อนเลย สำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่ในอันดับที่สองของตารางคะแนน โดยลงสนามไปแล้ว หก เกม เก็บชัยชนะได้ สี่ เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม มี สิบสาม คะแนน สำหรับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้ก็เก็บชัยชนะได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามทุกรายการก็สามารถเก็บชัยชนะได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม การลงเล่นเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็บุกไปเอาชนะทีมชาติฟินแลนด์ได้ หนึ่งศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ส่วนความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนั้นก็นำโดย ปีแอร์ ฮอยสเบิร์ก โรเบิร์ต สคอฟ คริสเตียน อีริกเซน เยสเปอร์ ลินสตอม ลาสมุส ฮอยลุน มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติคาซัคสถาน สำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่ในอันดับที่สี่ของตารางคะแนนโดยลงสนามไปแล้ว หก เกม เก็บชัยชนะได้ สี่ เกม แพ้ สอง เกม มี สิบสอง คะแนน ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้ก็เก็บชัยชนะได้ สี่ เกม แพ้ หนึ่ง เกม และผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามในทุกรายการนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ สี่ เกม แพ้ หนึ่ง เกม การลงสนามเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก สำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีตัวหลักที่บาดเจ็บเพียงแค่หนึ่งคนคือ บาลเยอร์ซาน อิสลามคาน ส่วนผู้เล่นตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้ก็นำโดย บักติยา ซานุตินอฟ ลามาซาน โอลาซอฟ มักซิม ซาโมโลดอฟ สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือ ทีมชาติเดนมาร์กเสมอทีมชาติคาซัคสถาน หนึ่งหนึ่ง